มีคำถามเข้ามามากมาย หนึ่งในคำถามยอดฮิตก็คือ แก๊งไหนโหดสุดในเมืองนี้ เอาเข้าจริงๆแล้ว ในหัวผมก็มีอยู่ไม่กี่แก๊งอะนะ แต่ถ้าว่า แก๊งที่เล่นสุดจริงๆ ผมก็คงตอบว่าจันทร์อังคารนั่นแหละ คนแรกเลยนะ ลุงแม็กหรือจ่าตู้ แน่นอนละ จากที่เห็นเขาเป็นคนที่ขับรถเก่งมาก เก่งเกินคน ขาดเขาไปไม่ได้เลยคือสมชาย ตัวทำเงิน เสาหลักประจำแก๊ง คนต่อมาคือหน้าลาย ได้ฉายาว่าไอ้หมาบ้าประจำแก๊ง เพราะมันฆ่าไม่ยั้ง สองพี่น้องคู่นี้คือเซิร์กและหน่วย ใจกล้าบ้าบิน วัดได้ทุกคน
เฮ้ย สักตั้งป่าว
ต่อมาคือเหล่าตระกูลของปู่จด มีใครบ้างไม่รู้ แต่ที่รู้คือ ตายเกือบทั้งตระกูลแล้ว คนต่อมาก็คือพิงค์ มีจุดเด่นในเรื่องของเชิงมวย เล่ห์เหลี่ยม
Anytime you're playing music for the crowd instead of yourself.
แจ็คกี้ ตำรวจเก่าที่ติดการพนัน ถูกมองว่าไร้ค่าจากฝั่งตำรวจ จนผันตัวมาเป็นคนในแก๊ง
Instead of yourself.
มาดี คนขยัน ทรัพยากรของแก๊งไม่เคยขาด ก็เพราะเขานี่แหละ สุดท้ายคือวอแวและไอ้จุก ก่อนเข้ามาอยู่ในแก๊ง ได้โชว์ฝีมือคดีใหญ่ๆจนมีคนถูกใจ และก็ถูกดึงตัวเข้ามาอยู่ในแก๊ง
Anytime you're playing music for the crowd instead of yourself,
และนี่ก็คือ จันทร์อังคาร
ไอ้จุก ขอเบียร์เหมือนเดิม เฮ้ย ไอ้จุก เอาเบียร์มากินหน่อยดิ เป็นเหี้ยอะไรไอ้จุก
Anytime you're playing music for the crowd instead of yourself, you're fucked.